ไหว้ครูครับระลึกนึกถึงครูบาอาจารย์ครับ ป้อมเพชรสุภลักษณ์โทครับ อ่าเดี๋ยว ต่อยคืนพรุ่งนี้นะฮะป้อมเพชรสุภสุภลักษณ์โทต่อยคืนพรุ่งนี้ครับดาวลูกช่องเจ็ดสีครับ สรีระร่างกายหล่อเหลาครับ ครับกรรมการเรียกนักมวยทั้งคู่ชี้แจงกติกาครับต่อยกี่ยกห้ายกหมดเลยใช่ไหมครับ ต่อยกี่ยกครับ เอาสามนะเอาสามก็สาม <laughs> เอาสามนะสามยก เซียนมวยนะครับแฟนมวยต่อยสามยกนะครับคู่นี้ครับ อาจารย์ดำบริกรรมคาถานะครับ ครับมาพร้อมด้วยอาจารย์ยมทูตปักแดงครับเพชรบอไล่เพชรจริงใจน้องรักยิม ประกาศศึกลูกบ้านลาวมาหรือเปล่าครับมาแล้วขอเชิญพบหน่อยครับประกาศศึกลูกบ้านลาวครับน้องรักสิงห์ลุงตนอยากจะคุยด้วย ชกยกที่หนึ่ง อ่าแล้วครับเสียงเปลดังเล้าใจวิ่งปราดเข้ามาจากบ่อไร่น้ำตกของแก้วนี่แหละครับจังหวัดตราดหาดเรียงรายไหลเกาะแก่งแหล่งมะพร้าวแหม่คุ้มกุลาดำความกว้างเกาะช้างประวัติศาสตร์ครับพี่น้องแม่เมืองเกาะเพชรร้อยแหล่งพลอยท่าล่ำระกำแสนหวานหลักงานหมาดียุทธนาวีเกาะช้างสุดทางบุรพาโอ้โห หลอก ครับแหม่จังหวัดจันทบุรีก็ น้ำตกลือเรื่องเมืองผลไม้พริกไทยพันปีอัญมณีภาคเหนือเสื้อจันทบูรณ์ บ้านพี่เมืองน้องครับสะพานท่าจอดเป็นแดนกันเขตโอ้โห ใครจังหวัดจันทร์ข้ามไปท่าจอดจังหวัดตราดไม่ได้กั้นลมหายใจมีเมียที่จังหวัดตราดเหมือนประสงค์รอดมาโอ้โหชาร์จเข้าไปชาร์จเข้าไปโอ้โห มาแล้วมาแล้ว เอเชียโมบายมายังครับโมบาย โมบายลูกน้องช้างขอพบครับโมบายลูกน้องช้างโอ้โห สวิงเต็มที่ครับ สวิงเต็มที่ครับพ่อเป็นมวยหมัดและลูกก็ต้องเป็นมวยหมัด <laughs> มา เออครับยมทูตน้อยนี่แม่คว้างหมัดมาแต่ละดอก คว้างหมัดแต่ละดอกน่ากลัวทีเดียว มา วางก็ยังต่อได้ครับน้ำตกคลองแก้วแถวนี้เลือดช้ำและแทงเข่าซ้ายและจะต่อยไม่ต่อย อ้าวทีนี้โดนโต้แล้วครับโดนโต้แล้วมาเลือดกบจมูกแล้ว มา เดี๋ยวต้องโอ้โหหมดยกแรกหมดยกแรกครับเลือดกำเดาเต็มปากครับเต็มจมูกครับโอ้ แม่มาเป็นชุดมาเป็นยาลายะครับยมทูตน้อยลูกปากแดงครับ กับ เอเชียลูกครูดำ
ดีแล้วดีแล้ว
ฝ่ายน้ำเงินครับ น้ำหนักยี่สิบเก้ากิโลฮะต่อยสามยกนะครับ
เลือดแตกเลย
กังฟูต่อไปฮะกังฟูกับอิคิว
ก็เลือดไง
กังฟูอเอกลักษณ์กับอิคิวพุ่มปันบ่วงขอบคุณป๋าเอกลักษณ์นำน้ำยาล้างหัวเทปมาให้หนึ่งขวด นะฝากความคิดถึงไปยังเสือบัตมวยไทยที่อยู่ที่เกาะช้างขณะนี้ขอให้มวยเข้าวินหมดทุกคน <laughs> ทุกวันเสาร์จะมีมวยมันวันเสาร์นะฮะตามธรรมดาแล้วก็ผมก็จะพากไปที่เกาะช้างนะเราว่าแม่ต้องรักป๋าเหลิมรักพระอาจารย์วัด ดอนตาลนะครับรักพี่น้อง ชาวดอนตาลนะครับทุกคนครับมามาช่วยหนึ่งคืนเราขอขอบคุณมาได้โอกาสนี้ครับที่มอบความไว้วางใจครับอาจารย์เอกอาจารย์ดำอาจารย์เก่งนะครับ ต้องขอขอบคุณมาได้โอกาสนี้ที่มอบความไว้วางใจตามเช่นคืนนี้ครับ ชกเสร็จเอานวมมาคืนเอากระจับมาคืนเอากระตังไปแล้วป๋าเหลิมบอกนะครับ กับรายการมวยที่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์นะครับห้ากุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ครับวัดฉางเกลือนะครับจัดโดยทีมงานประสังประสานตะวันองค์ประสงค์ลอดมาแล้วครับป๋านึกมวยไทยพันแท้ คู่มวยครับสิบสี่คู่สูสียี่สิบสี่แปดมวยขุนพล เดินชนกันมันสะใจครับห้ากุมภาพันธ์ที่วัดฉางเกลือมีงานหนึ่งถึงห้านะครับ หนึ่งถึงห้ามีลิเกมอนด้วยมีดนตรีศิลปินรับเชิญนะครับชื่อดังมาสลับสับเปลี่ยนเวทีกลางทุกคืนครับงานฉลองเจดีย์วัดฉางเกลือครับ